อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง เอฟ ซี นำภาพแพทย์ขายเพชรช่องไปตามตัวเลขแนวทางของคนนอนนาครับพี่น้องหลายคนหลายคนถามหาหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเขาจะบ่แอดเองกับบ่ท่านหูคือกันว่าไปฮอดจะได้ตัวเลขแนวทางบ่เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่งเพิ่งมาฮอดจอดถึงเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี่ ก็เลยสิพาไปตามตัวเลขแนวทางว่าเพิ่นอยู่ไปนอนพี่เพิ่นเพิ่นฝันบ่ หรือว่าเพิ่นจะให้ถ่ามื้อใดเอาความชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะไปบอกไปจากับคนนอนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปฮอดจอดถึงแอดเองก็จะได้บอกได้จากันก็จะได้ถามรายละเอียดให้แฟนคลับแฟนช่องและคนและคนรอคอย เอา ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามรอไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆจากทีมงานครับไปเอาไปหาคนนอนนาครับ อ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาหอดจัดถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ หลายคนหลายคนถามหาหลายหลายพี่น้องรูปแบบแนวทางเมื่อที่ผ่านมาก็คือเก้าสาม เอาเก้าสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ของคนนอนนา มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากไปทำงานกลับมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กลับมาแล้ว เอาเก้าอี้นั่งเนี่ยเก้าอี้นั่งหันจังหวะนะ จะมี เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี คุณหัสนา คุณหัสนาเนาะ คุณฝากค่า กับข้าวมาให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพิ่นฝากค่ากับข้าวมาให้เป็นเงินจำนวนสองร้อยบาท จากคุณหัสนาอ่ะขอบคุณขอบคุณคุณหัสนาได้พี่น้องเด้อ <coughs> เป็นมีน้ำจิตน้ำใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแม่นเพิ่นบ่ถือ เพิ่นจะฝากค่ากับข้าวมาให้ของคนนอนนา แอดเองก็บ่ได้ให้เพิ่นเพราะว่าอันเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮาก็กลับมาเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถึงบ้านยามแลง เดี๋ยวสิไปสอบถามว่า ความฝันเพิ่นฝันไปเพิ่นไปนอนอยู่พุ่นนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเพิ่นฝันไป หรือว่าต้องรอมื้อใดเฮาไปบอกฟังจากปากเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยคนถามหาหลายพี่น้อง คนถามหาหลายอันนี้เฮาก็เป็นงวดแรก เป็นงวดแรกที่ทางช่องได้ออกไปเมื่อเมื่องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เลขเก้าสามกับเก้าสี่ตัวเดียวสำหรับพี่น้อง เอฟซี
เพิ่นให้สองงวดแล้ว
ทุกท่าน ฮะ
เขาให้สองงวดแล้ว
โอ้เขาให้สองงวดแล้วรอมาพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปบอกไปจัด
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้านั่น
โอ้ เขาไปบอกไปจากกับคนนอนนาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเพิ่นเขาก็มาว่านนี่เนาะ
หวยจะขึ้นมาเสียงานวันเนี่ย
ขึ้นมาไปงานว่านนี่เนาะ
แม่น
อ่ะ เอฟ ซี ฝากค่าก็พอมาให้สองร้อย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ครับขอบคุณครับ
คุณหัสนาครับขอบคุณขอบคุณครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพิ่นฝากค่ากับเขาวมาให้ มื้อนี้ มื้อไปอยู่ไกลพี่น้อง ไปนอนอยู่หนองบัวลำพูบ่
อยู่หน้ากลางหนองบัวลำพูนั่นล่ะ
อืม ไปโดน ไปเฮ็ดบ้านบ่หรือไปหยังก่อน
เฮ็ดไอ้อิหยัง ลงไอ้ นัทพงษ์มอเตอร์น่ะ
โอ้ เป็นจังได๋งวดว่าหันฮ้อ ฟันจังได๋ก็คือเขาคักเขาแน่แท้
บ่มื้อแลงสิขึ้นไปเลี้ยงเขาอยู่
โอ้มื้อแลงสิซื้อแนวซื้อแนวไปฝากเขานำ
อยากได้เหล้าขวดใหญ่กับกับกับแก้มอิหยังไปจั่งซั้นแหละ
โอ้เอาไปฝากเพิ่นติ
เอาไปฝาก
เห็นกันทุกคนนี่แม่นติ
เป็นบ่หยอก
เออ
เป็นใส่เก่ง สีดำเสื้อบ่ใส่
เออ
บ่หยอกเล่นหยอกหัวอยู่หั่นหาเทื่อ เขาท้วงเลยตัวนี้บ่แม่นตัวนี้เฮ้ย เขาซี้ใส่นะ
งวดว่าหันนี่ถือเลขเก้าสามอยู่ติ
มองได้อะได้เก้าสาม
เออเออ
เขาว่าน่ะบ่แม่นหั่นนี่
ได้ เออ
พี่ เก้าเอ้ยสี่เก้าเลย
มันเลขแค่สองตัวหนึ่งเนาะ
นั่นล่ะ
เลขเลขแค่สองตัวหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี งวดก่อนเขาให้ยังก็ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าตัวเดียวเลย
อ้ยา ศูนย์เก้ามันออกเก้าศูนย์
อืม
บอกเก้าสามมันเอ้ยบอกเก้าสี่มันออกเก้าสาม
อืม
แล้วสิ่งอยู่ซื้อเลขเลขอยู่ระหว่างตัวสองตัวนี่เนาะแม่นบ่พอ
แม่น
เลขบ่หลายตัวเนาะ ได้ยินข่าวว่ามื้อแลงสิไปนอนพุ่นติ
ไปนอนพุ่นหรือว่าอยากขอเหล้าจักขวดเด้
เออ
กับกับแก้มล่ะ
เออ ครับ
เอาไปฝากเขา
เออ
บ่เป็นปูเป็นหยังดอกเบิ่งล่ะ
เออ
แต่เป็นผีธรรมดา
พี่หน้าเนี่ยเลยติ
อยู่หน้าเราล่ะ
อ๋อ
อยู่หน้าดงพุ่นล่ะ
เออ พี่หน้าดงไปละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเฮาก็เลิกงานมาพี่น้องเป็นเมื่อยเป็นล้าๆจังได๋บ่นี่มื้อวานนี่ติ มื้อกลับมาฮอดค่ำๆมื้อคืนนี่ล่ะติ
หัวจะมาฮอด
แสดงว่ามื้อแลงสิไปนอนหน้าพุ่น
เหมือนว่าสิแต่งของกันไปแล้ว
โอ้ไปยะนี่ล่ะติ
ไปวันนี้ล่ะ
โอ้ อ้าวพี่น้อง
ไปเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาก็
เออ ว่าอันนี้เด้อโซคาโซคาหมันติ
เออ
เอารถไปแล่นไปส่งมันจะข้าวได้เลยบ่
วันนี้ห้าถึง
บ่สำล้อบ่ให้เอาไปเด้อขี่ใส่อยู่ยังบ่เศร้าน่ะ
ว้าย
เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะข้าสั่นก็รอ ติดตามพรุ่งนี้ มื้อเช้ารู้เรื่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่าเพิ่นไปนอนหน้าเนี่ยเพิ่นรู้เรื่องเลยล่ะ ฮะเจอกันไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณขอบคุณคนหน้าหน้าครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วแล้วกูแล้วคนถามหาหลาย ฮะ แสดงว่ารอตัวเลขพรุ่งนี้ครับอ่ะขอบคุณขอบคุณคนหน้าหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นเพิ่นกลับมาจาก เฮ็ดงานพี่น้อง มาหอดจอดถึงก็เลยเป็น อาการเป็นเมื่อยๆล้าๆจังได๋วะเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ จะ ขอบคุณครับคน เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ ให้ค่ากับข้าวมาเพิ่นว่าสิไปอัน ซื้อ น้ำทิพย์ไปฝาก เพื่อนเพิ่นเพื่อนผีผีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นมีหมู่เป็นผีไป บ่แม่นปู่อิหยังดอกแล้วซั่นแล้วว่าแต่ว่าเขาเป็นผีหน้านี่แหละแล้วว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ หลายคนหลายคนก็ถามหา ชัดเจนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็จะรอพรุ่งนี้คือกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้เพิ่นสิไปนอนหน้าแล้วก็จะซื้อแนวไปฝากไปตอนกัน เฮาก็จะมาตามตัวเลขแนวทางจากคนนอนหน้าอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแนวพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางเลขเราบ่หลายตัวพี่น้อง เลขเราจะบ่หลายตัว งวดแรกให้ตัวเดียวโคโล แต่ว่าทางทีมงานบ่ได้ทายถ้ำก็คือ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ งวดที่สองให้เก้าสามกับเก้าสี่ ออกเก้าสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอาห้าโชคห้าหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มือแรงเอ้ยมืออื่น มืออื่นแอดจะมาตามให้อีกท่านหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้ไปนอนเพิ่นเฮาก็มาฮอด แล้วก็สิกำลังสิเตรียมสิ่งเตรียมของก็สิลงไปหน้าพุ่นล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอาโชคดีมีชัยเจอกันใหม่คลิปหน้า เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นแอดเองจะมาตามให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โชคดีมีชัยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนหลายคนถามหาหลายเห็นหน้าก็ดีว่าซั่น เอามันจะเอามาความมั่นใจในแอดว่าซั่นไปถามถามแล้วดีๆด้วยว่าซั่น เราได้ไป มาเราเขาก็มาหอดวังหันนี่แหละพี่น้อง เดินทางมาจากพุ่นละอำเภอนากลาง ไปทำงานอยู่พุ่น อ้าวเจอกันใหม่ครับ